ใส่เข้าไปที่ด้านล่างของลูกข่าง ปกติแล้วจะยาว 4 นิ้ว สิ่งนี้ทำหน้าที่ช่วยสร้างความสมดุล และด้วยเครื่องขัดที่เปิดแรงเต็มที่ ลูกข่างก็จะถูกทำให้เรียบเนียนที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพื่อเพิ่มคุณภาพให้กับลูกข่าง กระดาษทรายถูกนำมาใช้เพื่อทำให้พื้นผิวเรียบขึ้น เมื่อพื้นผิวเรียบถึงขีดสุดแล้ว ลูกข่างก็จะถูกพ่นด้วยสารเคลือบผิว ซึ่งมีสีเดียวกับเนื้อไม้จริงๆ ตะปูก็ควรจะเป็นแบบที่ไม่คมจนเกินไปนะครับ อันนี้จะช่วยให้ลูกข่างหมุนได้นานพอ
ว้าว คิดว่านี่เป็นลูกข่างของจริงเลยล่ะ และรู้สึกได้ว่าผมจะชนะการแข่งรอบต่อไปได้
จูนี่ ลูกข่างอย่างเดียวไม่ทำให้ชนะการแข่งได้หรอกนะ ต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอ
ทุกๆวันหลังเลิกเรียน จูนี่จะไม่ยอมเสียเวลาเปล่า เขารักษาสัญญาว่าเขาจะฝึกหนัก โดยมีอามิดคอยสอนให้เขาถึงเป้าหมาย ผ่านไป 2-3 วัน จูนี่ก็ยังขว้างได้ไม่ดีนัก
ผมเห็นเขาทุ่มเทให้กับการฝึก ไม่ผิดพลาดอะไร เขาเป็นเด็กที่มุ่งมั่น ผมว่าเขาจะหาทางเอาชนะปัญหาของเขาได้แน่
จูนี่เริ่มเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆจากอามิดและมันก็ได้ผลครับ เขาสามารถขว้างได้แรงและแม่นยำ
จูนี่หลานจะต้องฝึกฝนบ่อยๆจนกว่าจะถึงวันแข่งนะและจำไว้ด้วยว่าหลานจะต้องมีสมาธิและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความต้องการที่จะเอาชนะการแข่งขัน
เมื่อถึงบ้านขณะที่ขัดลูกข่างอยู่นั้นฮาร์ดี้พี่ชายของเขาก็เข้ามาหาฮาร์ดี้ก็เป็นนักเล่นลูกข่างตัวยงเช่นเดียวกัน
ทีมนายอยากลงเล่นอีกแล้วเหรอ คู่แข่งเป็นผู้ชนะเมื่อปีที่แล้วนะ นายเสียเวลาเปล่าแน่ ยากที่จะเอาชนะรู้ไหม
เอาละก็ได้ ฉันจะพิสูจน์ว่าฉันชนะการแข่งนี้ได้
ในรอบรองชนะเลิศทั้งสองทีมได้รับการสั่งให้ขว้างให้อยู่นานที่สุด นี่เรียกว่าเบอร์กูเราเป็นการตัดสินว่าใครจะได้เริ่มเกม ในการแข่งลูกข่างแต่ละทีมจะมีผู้เล่น 5 คน ผู้เล่นคนแรกจากทีมที่แพ้ในเบอร์กูเราจะได้เริ่มเกม และคู่แข่งของคนแรกก็จะขว้างลูกข่างให้ชนลูกข่างแรกให้ล้ม ลูกข่างอันไหนที่ขว้างออกนอกสนามแข่งหรือหยุดหมุนจะถือว่าแพ้ และ1คะแนนจะเป็นของผู้ชนะ ผู้เล่นแต่ละคนจะพยายามขว้างให้โดนลูกข่างอีกฝ่าย ถ้าทำไม่ได้1คะแนนจะเป็นของผู้ชนะ ถ้าลูกข่างทั้งสองฝ่ายยังคงหมุนอยู่ หลังจากที่ผู้เล่นขว้างลงไปแล้ว ลูกข่างที่หมุนอยู่นานกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ และได้รับ1คะแนน การแข่งขันจะมี2รอบ เมื่อจบการแข่งขัน ทีมที่มีคะแนนมากกว่าจะเป็นฝ่ายชนะ ความเข้มข้นของการแข่งขันจะชัดเจนขึ้น เพราะทั้งสองทีมนั้นมีคะแนนเท่ากัน
ผมรู้สึกประหม่าพวกเขาเป็นผู้เล่นที่เก่ง และพวกเขาก็มีพรสวรรค์มาก
ตอนนี้เป็นช่วงเวลาตัดสินว่าใครเป็นผู้ชนะครั้งนี้แล้ว การขว้างครั้งนี้สำคัญมากครับ เพราะถ้าฝ่ายไหนแพ้ก็จะไม่ได้ผ่านเข้ารอบสุดท้าย
คู่แข่งเป็นผู้ชนะเมื่อปีที่แล้วนะ นายเสียเวลาเปล่าแน่
หลานจะต้องมีสมาธิและความต้องการที่จะเอาชนะการแข่งขัน
ในที่สุดจูนี่ก็สามารถได้คะแนนตัดสิน และพาทีมเข้าสู่รอบสุดท้ายได้โดยอัตโนมัติ และพาทีมของเขาเข้าสู่รอบสุดท้ายได้โดยปริยาย